สวัสดีครับ ผมเกม ซี อี โอ ยูมีดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ทริปกระบี่สำหรับทริปนี้เนี่ยเป็นทริปกระบี่ สาม วัน สอง คืนนะครับ ที่เตรียมไว้ให้พาร์ทเนอร์ยูมีดีทุกท่าน หรูหรา สนุกสนาน มันแน่นอนครับ ไปดูกันครับ
อ่าขอบคุณบริษัทยูมีดีนะครับ
ดีใจนะคะ ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของทริปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
มาเที่ยววันนี้สนุกมากค่ะ
ปลดปล่อยพักผ่อนก่อนที่จะสอบ final นะคะ ก็ดีใจมากอยากมาอีกเรื่อยๆเลยค่ะ
มีความสุขมากเลย
ที่พักสุดยอดมากครับ ประทับใจในทริปนี้มากครับ
สนุกมากค่ะเฮ้ มากับยูมีดีนะคะ มีความสุขมากๆ ไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็รู้สึกมีความสุขนะคะ
เราก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ
ก็แสดงความยินดีกับ director ใหม่ทั้งแม่ติ๋วแล้วก็พี่กบด้วยนะครับ รวมทั้งที่ผ่านก่อนหน้านี้ไม่ว่าพี่ติ๊บพี่จุ๋มแล้วก็พี่ยุ้ยนะครับ ขอให้สนุกกับทริปนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ยูมีดี คนมีดี
แต่ทริปนี้บอกได้เลยว่าประทับใจมากๆ
จัดได้แบบพรีเมียมมาก พี่จุ๋มประทับใจทุกอย่าง Love ยูมีดีค่ะ
ทริปกระบี่อันดามันเป็นทริปที่เกินความคาดหมาย เหนือความคาดหมาย พิเศษนะครับแล้วก็จัดได้ดีมากๆไม่ว่าอาหารการกิน ที่พักโรงแรมรวมถึงว่าบนเรือยอชต์ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้ UMEDE ให้มากกว่าที่เราคิดครับ
โย โย
วันนี้ผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญ ซี อี โอ นะครับขอเสียงปรบมือให้กับ ซี อี โอ นิดนึงครับผม นะ
ตัวเกมและพี่ๆทั้งสามคนเนี่ยตั้งใจนะครับมอบทริปดีๆให้กับพี่ๆทุกคนนะครับอยากให้เก็บบรรยากาศเก็บความประทับใจนี้เอาไว้นะครับขอฝากยูมีดีไว้กับพี่ๆทุกคนด้วยนะครับใน part ของพี่ๆส่วนตัวเกมและพี่ๆทุกคนเนี่ยก็จะสนับสนุนทุกคนเต็มที่นะครับวันนี้เกมเนี่ยหลายคนเรียกว่าประธานแต่บอกเลยว่าไม่ใช่ประธานนะ เอ่อประธานตัวจริงมานะครับแกก็ ขอเชิญประธานตัวจริงหรือว่าคุณพ่อนะครับขึ้นมามาพูดอะไรสักเล็กน้อยนะครับ
ครับก็ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกๆคนก่อนนะครับ ก็ยินดีมากนะครับที่ partner ของ UMEDE ทุกคนได้มาเที่ยวทริปกระบี่นะครับ ขอให้ ทีม partner ทุกๆคนนะครับ ก็ฝากน้องเกม น้องเกมคนนี้ไว้นะครับ แล้วก็ทุกคนให้ทำงานด้วยความรัก และผูกพันนะครับ ในการทำงานทุกครั้งถ้าเราทำงานเป็นทีม ทุกอย่างจะราบรื่น จากเล็กๆสู่ใหญ่ๆนี้เราต้องจากเล็กๆก่อน แล้ว วันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีทุกๆคนครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ผมขออนุญาต director ทุกท่านเลยนะครับมายืนตรงนี้นะครับยืนต่อหน้าท่านประธานเลยนะครับ
มีของฝากจากจังหวัดตรังเนาะ พ่อก็อยู่ในหน่วยงานราชการนะอยู่โรงพยาบาลแล้วก็เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลเวลาเกมกลับบ้านนะเห็น อยากได้เงินสนับสนุนช่วยเหลือบุคคลในโรงพยาบาลนะครับซื้อของสนับสนุนหรือว่าเครื่องมือแพทย์อะไรแบบนี้นะครับเป็นเงินสมทบจากยูมีดีพาร์ทเนอร์เราด้วยเพื่อไปสมทบร่วมกันทำบุญด้วยกันนะครับในการมาทริปนี้เนาะนี่คือเกมตั้งใจไว้นะครับอยากให้ได้บุญร่วมกันนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ ร่วมกันทำบุญในส่วนนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
บอกเลยบอกว่าโคตรสนุกแล้วก็ขอบคุณผู้บริหารนะคะ
ทริปกระบี่เนี่ยเป็นทริปที่ คือเกินความคาดหมายแล้วก็เป็นทริปในฝันของพี่ยุ้ยนะคะว่าเราจะต้องมีโอกาสมากระบี่แล้วก็ประทับใจสุดๆนะคะ
สำหรับทริปนี้นะคะ ประทับใจมากสุดๆเลยค่ะ
ชีวิตนี้ครั้งแรกครับได้มาเที่ยวทะเลประทับใจมากครับผม
ก็ประทับใจค่ะกับบริษัทยูมีดี
ประทับใจสุดยอดเลยครับผม
ตอนนี้กระบี่น้ำทะเลสวยมากเลยนะครับ
แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ
มีดี คนมีดีทริปมีดี เย้